เจริญธรรมค่ะ รุ้งแสงสรค่ะ สำหรับปีนี้ในการที่รุ้งจะปฏิบัติบูชาต่อพ่อครูในวาระ แปดสิบแปด ปีที่พ่อครูได้อายุรอบนี้ สิ่งที่จะปฏิบัตินั่นคือสำคัญคือการลดกิเลสของตัวเอง สิ่งที่เป็นสักยะใหญ่ๆ อันแรกก็คือเรื่องของการเพ่งโทษถือสา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็จะฝึกในการลดละในการอ่านใจตัวเอง เพื่อที่จะมีเมตตาเข้าใจเพื่อนร่วมงาน เข้าใจทุกๆคน เข้าใจในสิ่งที่เขาเป็น แล้วก็เข้าใจตัวเองด้วยว่าเราเองต่างหากที่จะต้องจัดการไม่ใช่ไปจัดการคนอื่น นี่เป็นเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองก็คือในเรื่องของการเข้าศาลาตอนทานข้าว ลุงอะชอบไปทานข้าวที่ศาลาสาย บางครั้งก็ สิบโมง สิบโมงครึ่ง สิบเอ็ดโมง ดังนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่จะปฏิบัติก็คือจะต้องไปให้ทันนะคะ ช่วง เก้าโมงครึ่งถึง สิบโมง เพื่อที่จะได้ไปร่วมทานข้าวกับหมู่กลุ่มนะคะ นี่ก็จะเป็นสิ่งที่ตั้งใจในการที่จะทำปฏิบัติบูชาต่อพ่อครูให้สำเร็จ และสิ่งสำคัญกว่านั้นก็คือ ลูกจะเป็นลูกที่ดีของพ่อในการที่จะลดละกิเลสให้ได้ ให้เป็นสิ่งที่บูชาพ่อในการทุ่มเทในครั้งนี้ค่ะ